เรามาดูในข้อนี้ครับ สาม เอ็กซ์ ลบหกนะครับเท่ากับสามวงเล็บ x บวกสี่นะครับพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะ เขาให้หาค่า x อยู่แล้วนะครับแต่ตรงนี้มันทำไมครับมันติด สาม กับคูณเข้าไปในวงเล็บอยู่นะครับเดี๋ยวเราเอาเข้าเข้าไปคูณก่อนแล้วกันนะ สาม เอ็กซ์ ลบหก นะครับ เอาสามเข้าไปคูณก็เป็น สาม เอ็กซ์ บวกเท่าไหร่ครับบวกสิบสอง บวกสิบสองนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ เรามองเห็นแล้วครับเรามองเห็นว่าอะไรครับ เรามองเห็นว่าตรงนี้มันทำไมครับ จะกำจัด สาม เอ็กซ์ ออกไปได้ไหม ออกไปได้ไหมครับออกไปได้โดยเอาอะไรครับ โดยเอา ลบสามบวกทั้งสองข้างเลยเนาะ นะเอาลบสามบวกทั้งสองข้างเลย นะ ลบ สาม เอ็กซ์ บวกทั้งสองข้างเลย กับลบ สาม เอ็กซ์ นะ ตัดได้ไหมตัดได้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 เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ ลบหก เท่ากับสิบสองเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับไม่เป็นสมการนะครับเพราะว่า เพราะว่ามันไม่สมดุลนะครับผม ตอบไปว่าออกไปได้เลยนะครับถ้าเกิดเจอแบบเจอโจทย์แบบนี้ก็บอกว่าไม่ไม่เป็นสมการ